ที่ตรงจุด ลงทะเบียนเลยค่ะ
ว่ามันเลยผีไปเลยแม่ชีอะไร
ค่ะแม่ชีจรัสทิพย์สุภาพขอดแก้วค่ะ
แม่ชีจะรัตทิพย์ สุอะไรนะ
สุภาพขอดแก้วค่ะ
สุภา
สุภาพค่ะ สุภาพ
พ
ค่ะ สุภาพขอดแก้วค่ะ
ขอดแก้ว
ค่ะ
ถามเรื่อง
ถามเรื่องบรรพบุรุษอะค่ะ
วิญญาณบรรพบุรุษ
ไม่เชื่อ ค่ะ
ที่เรียกกันในภาษาท้องถิ่นว่าผีฟ้า
ผีปู่ย่าค่ะ ผีประจำตระกูลค่ะ
ปู่ย่าตายาย
ค่ะ ว่าจะให้แม่ชีทำยังไง
เธอเป็นหลานใช่ไหม เป็นเหลน
เป็นตระกูลนะคะ คือว่าเขามา
คือเป็นสายเลือดของตระกูล
ค่ะเขาเหมือนถ้าเป็นคน
แล้วก็ จะต้องรับมรดกจากพวกเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะ
แต่ว่าอยากจะให้เขาไปเกิดแล้วใช่ไหม
ก็จะให้หนูทำไงคือหนูป่วยมาตลอดอะค่ะ หนูทำไงก็ไม่ถูกเขาให้ไปรับขัน ก็ไม่ดีก็เอาไปคืน
เรื่องนี้ถามใครมาบ้าง
ค่ะ
เรื่องนี้ถามใครมาบ้าง
ไม่ก็เคยไปถามตามทรงอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ดี
อ๋อไปถามมาเรื่องไปเยอะแยะไปหมดแล้ว
ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ถูกใจท่านเทวดา แม่ชีจรัสทิพย์สุภาขอดแก้ว
สุภาพค่ะ
สุภาพขอดแก้ว มีปัญหาเรื่องผีบรรพบุรุษเรียกว่าผีฟ้า ยังตามติดอยู่กับตัวหรือเปล่า
ยังมีท่านเอ๋ยตามตลอดเลยนั่นแหละเพราะเป็นลูกหลานแท้เลือดเนื้อเชื้อไขของข้าแล
ชื่อว่าปู่ขันคำ
จ้ะ
กับย่าขันแก้ว
ค่ะ
และก็บรรดาคนในตระกูลทั้งหมดที่ตายไปแล้วตามหมดเลยหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยพอพูดเลยนั่นแหละนะจะปกปักรักษาแหละคราจะช่วยดูแลหนาลูกหลานเอ๋ย
ปกปักก็มีประโยชน์สิแม่ชีจะไปหวั่นหวาดหวั่นอะไร
มันคิดมากไปเองท่านเอ๋ยไม่ได้ทำอะไรมันเลยหนาก็กรรมสังขารมันเองคราข้านั้นหนาดีสิคอยดูแลมัน
สาธุค่ะ
ขอเจ็บนิดเจ็บหน่อยหาว่าผีปู่ผีย่าใช่ไหม
โทษผีโทษพายมึงไม่โทษตัวมึงเองเลยหนอ
เป็นงั้นก็เกี่ยวกับลูกที่ทำแท้งใช่ไหมคะ ที่ป่วยหนูก็ยังไม่แน่ใจ
เอาทีละเรื่องก่อน
ค่ะ ไม่หนูทำไป
เรื่องนี้เรื่องของผีบรรพบุรุษไป
ค่ะ
คิดว่าเขาอะ อยู่แล้วเธอจะไม่ดีใช่ไหม
หนูไม่คิดอย่างนั้นค่ะ แต่หนูพยายามทำแล้ว หนูคิดว่าหนูทำอะไรยังไม่ถูกต้อง หนูก็อยากทำให้ถูกต้องกับท่านค่ะ
เอาอย่างนี้ เอาเป็นว่า ไม่รู้จะดูแลกันยังไงอาจจะผิดอาจจะพลาดอาจจะพัง แยกย้ายกันไปเกิดเลยดีไหมขอบวชถือศีลให้ภาวนาให้บำเพ็ญให้ได้ไหม
ไปยังไงล่ะท่านเอ๋ยอยู่ตั้งนมนานเลยแล้วสินะ
ไปเกิดเลยปู่ขันดาวขันคำแม่
โอ้ ย
ย่าขันแก้ว ไปเกิดใหม่เลยจะไปอาศัยมันเลย เริ่มต้นชีวิตใหม่เราก็ต้องไปเอาดีของเราสิ
อยู่มาตั้งนมตั้งนานไม่ใครมีขานแบบนี้มีแต่มันนั่นแหละชี
ไม่ ไม่ใช่ค่ะหนูก็พยายามทำแล้วทำไม่ถูกที่ว่าจะให้หนูไปขึ้นขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละ ปู่กับย่าต้องเข้าใจว่าไปเกิดใหม่สร้างบารมีได้เต็มเปี่ยมไม่ต้องไปอาศัยร่างคนอื่นเขา ความสามารถเราก็มีจะไปพึ่งมันทำไม ได้วาระแล้วก็ต้องไปเกิดเองเลยทำเองเลยลงมือเองเลยไม่ต้องแบ่งใครเลย
ปวดหัวละสิ
ไม่งั้นไปเกาะขอมันอยู่ได้ เดี๋ยวมันก็ให้บ้างเดี๋ยวมันก็ไม่ให้บ้างเดี๋ยวมันทำถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง ทำเองเลย มาเกิดใหม่บวชเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย ตัดใจไปเลย เขาส่งให้เราไปเกิดแล้วเราก็ถือว่าเขาก็ส่งดีส่งชอบ เราก็ได้ของดีของชอบเราก็ไปเลย
ไปได้จริงไหมเล่า
ไปได้ทีแม่ชีตั้งใจบวชหรือเปล่า
โอ้มันหลอกเอา
หลอกไม่หลอกพูดดังๆ
ไม่หลอกหรอกค่ะหลวงพ่อแต่ว่าเขาจะ หนูจะปฏิบัติได้เต็มที่หรือเปล่าบางทีมันมีอะไรมากวนมาอะไรทำให้หนูแบบแต่
ปฏิบัติไม่เต็มที่เพราะเหตุอะไร
มันเหมือนมีอะไรมาทำให้หนูแบบบางทีปฏิบัติ
อะไรคนหรือผีทำ
หนูก็ไม่รู้ค่ะบางทีมันเหมือนจะ พอปฏิบัติเข้มมากๆมันเหมือนจะวิบอะค่ะหลวงพ่อ มันจะ
มีพลังออก
มันจะวิบผมไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนมันจะวิบอะค่ะหลวงพ่อ
มันว่าว่าเหรอ
ต้องถอยจากการ พิจารณาแบบละเอียดละเอียด
ก็ทำพอดีพองามทำตลอดชีวิตที่บวชมากี่ปีแล้ว
บวชมาจะพรรษาที่10แล้วค่ะ
พรรษา
10
10ก็แปลว่าตลอดชีวิตแล้วใช่ไหม
ก็
ไม่สึกก็เปล่าพูดดังพูดดัง
ไม่คือว่า ไม่อธิษฐานนะหลวงพ่อเกิดกลัวพูดแล้วพูดทำไม่ได้ค่ะ
ไม่กล้าอธิษฐานครับกลัวแล้วทำไม่ได้
ไม่แล้วเวลานี้ยังไม่มีอารมณ์ที่อยากจะไปเป็นชาวบ้านใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่า ปู่กับย่ามั่นใจได้ยังไงต้องผ่านแน่นอน
ท่านต้องเตือนมันหนาหากทำไปไม่เกิดไม่ได้ค่ะไอ้ขี้หน้าเขาหนาชีเอ๋ย และอย่ามาโทษว่าข้าสองคนทำให้มันปี้ปนนั่นหนาตัวมันเองแหละค่ะข้านั่นหนาเห็นแก่ท่านแล
ตั้งใจทำนะไม่ต้องกลัวคือหมายความว่าไม่ได้ว่าไม่ต้องทำแล้วจะต้องแบบว่ามีอิทธิปาฏิหาริย์แต่ตั้งใจเป็นคนเอากิเลสออกทำได้เปล่า
ค่ะค่ะ
อย่างนี้ทำได้อยู่แล้วปู่คำขันปู่อะไรปู่ขันคำย่าขันแก้วเตรียมไปเกิดได้แล้ว
ขันคำ
ไปก็ไปได้ท่านเอ๋ยบอกมันเลยนั่นแหละนะทำให้ถูกต้องด้วยแล
ตั้งใจทำนะแม่ชีเขาทำอะไรต้องทำตามนั้น อ้าวกี่วันเลยปู่ขันคำ
เอาไม่ยากไม่ไม่หรอกท่าน60 วันก็ได้นั่นแหละ
60 วันทั้งตระกูลเลย
ได้
ให้หนูทำตรงนี้หรือว่าให้หนูไปทำที่วัดคะ
ทำที่ไหนก็ได้
ทำที่นี่แหละ
ทำที่อื่นได้ไหม
ไม่เอาหรอกที่อื่นไม่ไว้ใจแหละ
นี่อยู่มากี่วันแล้วเนี่ย
อยู่มาทำเรื่องลูกไป30 วันครบแล้วค่ะ
เนี่ย30 วันแล้วเหรอ
ค่ะครบแล้วค่ะ
แล้วอยู่ได้ป่ะอยากจะรีบไปยัง
ก็หนูก็ต้องไปเคลียร์ทางวัดก่อนค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องตาม
ขออนุญาตกลับไปตกลงกับเจ้าวาดก่อน
แต่ต้องรีบมาแน่
ว่ามีภารกิจจะส่งย่าส่งปู่ ไปเกิดแล้ว
แล้วหมอนัดหนูด้วยหนูไม่ต้องไปหาหมอเหรอคะหมอต้องไปหาหมอไหมคะ
หาหมอก็ไปลาได้วันไปแล้วไปแล้วก็กลับมาแค่นั้นเอง
ก็หาหมอวันที่23เนาะ
ก็ไปแล้วก็ไปเช้าเย็นกลับมาก็หมดเรื่องนี่อย่าไปกลัวนักหนา คิดมากเลยแม่ชี
ไม่มันไปหลายที่ไปหาหมอสมุทรสาครไปวัดอยู่ที่ลพบุรีค่ะมันไปคนละทาง
ไปทำอะไร
อ๋อมันคนละทางค่ะมันคนละ
ค่ะมันไป
ก็
จังหวัด
คนละทาง
ไม่เป็นไรก็เอาตามความเป็นจริงอ่ะ
ก็ไปเคลียร์ธุระเสร็จก็แม่ก็มาบวช
เคลียร์เสร็จ
ไม่แล้วเป็นโรคอะไรเป็นโรคอะไร
ยาวไง
มันปวดหูค่ะปวดหูมากเลยค่ะ
ไม่แล้วที่ผ่านมานี่ปวดหรือเปล่า
ก็เคลียร์เรื่องลูกแล้วก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
ดีขึ้น
เอาดีขึ้นเลยไปหาทำไม
ค่ะ
โรค นี่
มันบ้าคิด
มันบ้าใช่ไหม
แล้วที่คอหลวงพ่อคอเหมือนมีอะไรดึง
ปู่กับย่ามันเป็นโรคอุปทานใช่ไหม
ใช่
คิดของมันไปเอง
มันบ้าคิดมันคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยคิดย่อยคิดหยอกคิดหนักคิดคิดคิด
ยุงกัดมันก็โทษย่า
คอ
ใช่
มดกัดก็โทษปู่
ใช่
เห็นไหม
เจ็บป่วยก็โทษกู
ก็ไม่แน่ใจว่าลูกทำอะไรถูกทำถูกต้องปู่ย่าหรือเปล่าไงก็เห็นป่วยมาตลอด
อย่าเป็นโรควิตกมากเกินไปมันเป็นโรคหวาดผวา
เขาให้ไปขึ้นขันไปทำขันอะไรหนูก็ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเป็นผิดตรงนี้หรือเปล่า
ณเวลาเนี่ยมาถามเรื่องปู่ย่าก็ไม่ต้องไปถึงเรื่องอื่น ชีวิตยังดีอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
จ้ะ
พอใจเปล่าล่ะสภาพแบบเนี้ย
ค่ะ
ปู่ย่าเขาปล่อยมาถึงขนาดนี้แล้วใช่ไหม
ใช่
เห็นไหม
จ้ะขอสมาแต่ในปู่ย่า ลูกก็ไม่ได้ว่าอย่างปู่แล้ว
ตั้งใจบวชก็แล้วกันไม่เป็นไรตายหรอก
คิดมาก ค่ะ
สุมา
ค่ะ
กลัวตายทำไมตระกูลกลัวตายหรือมันเป็นของมันคนเดียว
มันเป็นของมันคนเดียว
เป็นโรควิตกหวาดผวา ไม่ตายง่ายหรอก เป็นว่า60 วันตั้งใจบวชให้ปู่ให้ย่าปู่ขันคำแม่ย่าขันแก้วเอาอะไรอีก
เอาชุดขาวท่านเอ่ย
กี่ชุด
สองชุดคนละชุดแหละ
อ้าวชุดขาว2 ชุดย่า1 ชุด ปู่1 ชุดอาหารการกิน
ได้หมดเลย
จำได้ป่ะปู่ย่าชอบกินอะไรตระกูลกินอะไร ไม่รู้เลยแม่กินอะไรพ่อกินอะไร
หนูไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะหนูอยู่กับคนอื่นค่ะ
แยกออกมาตั้งแต่เด็ก
หนูไม่รู้ หนูคือพ่อแม่แยกกันแล้วหนูก็ไปอยู่กับคนอื่นที่เขาเลี้ยงอ่ะ
อาปู่บอกมาเลยกินอะไรน้ำพริกน้ำเพิกอะไรหรือเปล่า
น้ำพริกผักต้ม
น้ำพริกผัก คนโบราณเขาชอบกินแบบนี้แหละ
ผักลวก
ตามนี้นะ คิดมากกังวลอะไรก็ลักหนาไม่ที เป็นนักบวชแล้ว
ทุบหัวมันที
ก็เขาบอกให้เคยไปขึ้นขันให้3 ปีไปขึ้นแล้วหนูก็ยังไม่ได้ไปใจก็อยากจะมาตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเพราะไม่ได้ขันอะไร
อย่าไปกังวลเลยมากมาย เป็นแม่ชีแล้วตายเมื่อไหร่ก็ตายได้ตายเดี๋ยวนี้ก็ตายได้ สละชีวิตให้กับพระเจ้าแล้วอย่าไปกลัวอะไรอีก
หนูไม่กลัวตายหรอกแต่ว่ามันทรมานใจมันสั่นเวลาเป็นแล้วใจมันสั่นนะคะ
ก็นี่ไงเพราะความกลัวไงมันเลยทรมานใจ เราก็ปล่อยมันเลยได้แค่ไหนก็แค่นั้น เข้าใจเปล่าทำดีมันไปยากอะไร ไม่ต้องกลัวลำบากหรอกถึงมันผ่านไปได้เองแหละ เอาอาหารการกินจัดให้แบบคนโบราณ ด้วยปู่กับย่า
อืม
เสื้อผ้าแบบไหนชุดขาวไปแล้วอย่างเดียวใช่ไหม
พอแล้ว
เอา สรรพสัตว์ปู่อะไร
แล้วแต่มันจะปล่อยให้
กุ้งหอยปูปลาไปหามาแล้วกัน ตามกำลังศรัทธา สังฆทานคนละชุดเอาพอไหม
พอ
โอเคปู่กับย่าเขาไม่ได้เรื่องมากเลยใช่ไหม
ไม่เห็นยากอย่างมึงพูดเลย
ก็ปัจจัยก็ไม่ค่อยมีเนาะ
มึงก็พูดแต่ขันขันอยู่นั่นกูมาตรงนี้เลยขันไปแล้วมันยังพวกไปหาขันอีก
ขอมาจ้ะ
เสียชื่อวงตระกูลหมด
อายเขา
ไอเปิ้ล
ก็ปู่มาพูดอย่างนี้ค่อยสบายใจทุกครั้งปู่ไปที่ไหนก็ไม่ยอมบอกไม่ยอมพูดอ่ะลูกจะไปเข้าใจยังไงล่ะ ไปที่ไหนปู่ก็ไม่พูด
มึงจะพูดได้ไงกูไม่มีหน้าที่พูดแต่ตอนนี้มีหน้าที่พูดเลยต้องบอกไง
ไปที่ไหนปู่ก็ไม่พูดก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่จริงอ่ะค่ะ
ปู่ย่าไปเกิดดีกว่าปล่อยมันไปตามยถากรรมมันทำ
ไปไปไป
สาธุ
สาธุ
มันทำดีก็ได้ดีของมันเองเราไปเกิดแล้ว อ้าวขอให้ปู่ย่ามีบุญญาธิการไปเกิดแล้วได้เป็น พ่อพระแม่พระได้บวชได้บำเรียนได้บำเพ็ญด้วยเถินไปได้ รายต่อไป
ใครที่ประกัน